นี้คือวันแห่งคำสัญญา การเดินทางสู่ฟาร์มของสหายท่านไก่ กับภารกิจที่เราตั้งใจได้เริ่มขึ้นแล้ว
ผมสมชายครับ ท่านไก่บอกจะชวนไปเที่ยวหาเพื่อน แต่ดูสถานที่ที่ท่านนัดผมมารอซะก่อน โอ้โห กองทัพเรียงรายขนาดนี้ แล้วข้าศึกก็หน้าเจี๊ยะทุกแก้วเลย ท่านไก่ครับ ผมจะเมาก่อนท่านมาถึงไหมเนี่ย
ทราบว่าท่านไก่ทานอะไรเป็นอาหารครับ ถึงได้ล่ำบึกขนาดนี้
เวย์โปรตีนรสข้าวเปลือก และความฝันของคู่แข่ง
ไก่ครับ ทัวร์ฟาร์มครั้งนี้ทำไมเรามาอยู่ที่เล้าหมูครับเนี่ย
ขยายตลาด กำลังปั้นหมูฟิตรุ่นแรก กล้ามต้องมาก่อน ไก่
ที่นี่มันฟาร์มนกกระจอกเทศนะครับ เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
มาเปิดค่าย จะสร้างทีมนกกระจอกเทศเพาะกายทีมแรกของโลก
ไก่ครับ ผมตามไม่ทันแล้ว ทำไมเรามาอยู่กลางฝูงเป็ดเป็นพันๆตัวครับเนี่ย
ไม่ใช่เป็ด นี่คือกองทัพของข้า หน่วยคอมมานโดปีกแบน
สุดจะทนแล้วครับท่านไก่ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ครับเนี่ย
บรรพบุรุษผมสืบเชื้อสายตรงมาจากไดโนเสาร์ พวกนี้ก็แค่ญาติห่างๆ
ไก่ครับ นี่เราอยู่นิวซีแลนด์เหรอครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ผมวางมือแล้วคุณสมชาย ต่อจากนี้จะขอใช้ชีวิต slow life ถักเสื้อกล้ามขนแกะขาย